สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม Konluk lamchee ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผม Konluk lamchee ก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนชาวครีเอเตอร์นะครับหลังจากที่เรานะครับได้ทำการลงคลิปสั้นนะครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดโหมดมืออาชีพมานะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ บางครั้งบางทีนะครับเราทำคลิปเพลินนะครับจนทำให้เรารู้สึกว่าลืมไปทำการตรวจเช็คในส่วนของ คลิปสั้นหรือว่าที่เราเรียกว่าคลิป Reel ต่างๆนะครับ บางครั้งบางทีอาจจะทำให้คลิปที่เราลงทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดโหมดมืออาชีพมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ณวันนี้นะครับ บางครั้งบางคราอาจจะทำให้คลิปวิดีโอของเรารู้สึกว่าละเมิดทางด้านเนื้อหาละเมิดทางด้านลิขสิทธิ์ทางด้านเสียงเพลงต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเชื่อนะว่าในส่วนของคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆท่านนะครับเข้าใจแล้วก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับในฐานะที่ว่าเป็นครีเอเตอร์เปิดโหมดสร้างรายได้จากแพลตฟอร์ม Facebook ใหม่นะครับ บาง ครั้งท่านอาจจะไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีตรวจสอบง่ายๆนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับเข้ามาตรงหน้านะครับ Facebook ของเรานะครับ กดที่นะครับรูปโปรไฟล์ซ้ายมือของเรานะครับ หลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเห็นข้อความด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของคำว่า Reel นะครับ เราไปกดตรงที่คำว่า Reel หลังจากที่กดคำว่า Reel แล้วนะครับ มันจะมีข้อความในแถบนะครับ ในแถบไอตัวสี่เหลี่ยมนะครับที่เป็นสีเทานะครับ ให้เรามองเข้าไปหาตรงที่ว่า Reel นะครับ ให้เรากดคำว่า Reel นะครับ R E E L นะครับ R E E L นะครับ ให้เรากดตรงที่ Reel นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของภาพคลิปวิดีโอทั้งหมดที่เราตั้งแต่บันทึกมานะครับ ตั้งแต่เปิดโหมดมืออาชีพจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ ให้เราสไลด์ขึ้นไปนะครับ ให้เราสไลด์ขึ้นไปนะครับ หลังจากเห็นในส่วนของคลิป Reel นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราจะเห็นภาพคลิป Reel นะครับ ให้เราสไลด์ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้เห็นคำว่าตรวจสอบนะครับ ที่มีลำโพงแล้วก็มีกากบาทนะครับคำว่าตรวจสอบ ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดคลิกตรงในส่วนของลำโพง แล้วก็มีกากบาทนะครับ ตรงที่ลำโพงแล้วนะครับ ให้เราไล่ตรวจ เช็คคลิปสั้นของเรานะครับ ตั้งแต่เปิดโหมดมืออาชีพนะครับ มาเป็นครั้งแรกแล้วคลิปแรกนะครับ สไลด์ขึ้นไปด้านบนนะครับ สไลด์ขึ้นไปนะครับ สไลด์ขึ้นไปนะครับไปเพื่อที่จะตรวจหานะครับลำโพงสีแดงหรือว่าอาจจะมีกากบาทนะครับ อยู่มุมคลิปวิดีโอสั้นของเรานะครับ เราก็พยายามตรวจนะครับ สไลด์ไปเรื่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆ วันนี้ผม Konluk lamchee ทำการตรวจสอบประมาณ 2,000 กว่าคลิปนะครับ จากผลการตรวจสอบสรุปได้ว่านะครับคลิปสั้น Reel ของผม Konluk lamchee เองนะครับปลอดภัยนะครับปราศจากนะครับการละเมิดเนื้อหา แล้วก็ปราศจาก กับในส่วนของการแจ้งกากบาทสีแดงตรงลำโพง แล้วก็ ปราศจากในส่วนของลำโพงนะครับสีขาวที่มีกากบาทนะครับ บางครั้งก็เป็นลำโพงสีแดง บางครั้งก็เป็นรูปกากบาทนะครับที่อยู่ในส่วนของมุมขวามือของคลิปวิดีโอของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับทำการตรวจสอบเพื่อที่จะไม่ประมาทแล้วก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ บางครั้งบางทีในส่วนของคลิปของเรามีการ ถูก ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับบางครั้งบางครานะครับในส่วนของทางระบบ Meta Facebook อาจจะไม่ได้แจ้งให้เราทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการตรวจสอบหลังบ้านแล้วก็ตรวจคลิปวิดีโอของเราเป็นประจำนะครับ ในทางกลับกันหากว่าเราตรวจสอบเจอแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกเข้าไปคลิปนั้นนะครับทำการลบออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมานะครับเรียกได้ว่า enjoy แล้วก็กลับมาเข้าสู่ระบบปกตินะครับทำอย่างนี้ทุกวันนะครับตรวจสอบหลังบ้านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเชื่อได้ว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับนะครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับในทางกลับกันสำหรับเพื่อนๆที่เปิดโหมดมืออาชีพ เปิดโหมดมืออาชีพมานานแล้วนะครับ คงจะเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ผ่านไป แต่สำหรับท่านครีเอเตอร์มือใหม่นะครับหากว่าเพิ่งเปิดโหมดสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊กขึ้นมานะครับเป็นมืออาชีพครั้งแรกนะครับใหม่ๆอยู่ก็นะครับเชื่อได้ว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้หากว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดออกไปให้เพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่ได้รับทราบเช่นกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ